ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับเคียวนะคะในเกม Caster Lover นะคะ ก็มาต่อกันที่ part สองเลยเนาะ เย่ก็ part นี้เราจะมาจีบพี่กิฟต์นะคะ ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าจะจีบพี่กิฟต์คนแรก พี่ขวัญคนสอง แล้วก็พี่แป๊กกี้คนสามนะคะ ก็เรียงกันอย่างนี้เลยเนาะ อ่ะเฮ โอเค ก็เดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันเลยนะ เคียวหวังว่าจะได้ happy end ให้ได้เลยเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ หัวใจของคุณเต้นระส่ำ ใบหน้าร้อนแดงอย่างควบคุมไม่ได้ ในตอนนั้นเองที่คุณเพิ่งจะรู้สึกตัวว่า ฉันชอบ นี่ โอเคค่ะ ก็ให้เลือกนะคะ ก็ขอเลือกพี่กิฟต์ อ่ะ โหลดฉาก รอโหลดฉากนะคะ ก็เคียวเพิ่งสังเกตว่ามีระบบหัวใจตรงเนี้ยใช่ไหมมันถ้าเกิดเราตอบดีๆเราก็จะได้หัวใจเพิ่มใช่ปะ part แรกเคียวไม่ได้สนใจเลยเนี่ย <laughs> เคียวไม่รู้ว่ามันมีอย่างนี้ด้วยอ่ะ เพราะเคียวไม่ค่อยเล่น อ่า visual novel มากนะคะ ก็ โอเค รอโหลดนะคะ วันนี้เราจะมาจีบ Gibpuri อ่า อืมรอโหลดรอโหลด รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด อ้าฮะ ทำไมมันดูนานจังแป๊บนึงนะคะ อืม Wi-Fi ก็เชื่อมอยู่นี่หว่ะ กำนานมาก โอเคมาแล้วค่ะ ก็อนาตะ กิฟ คุณพูดกับตัวเองแล้วหน้าก็ยิ่งแดงเข้าไปใหญ่ เอ้ยเข้าไปอีก อ่า ขอโทษค่ะ อ่านผิด อะไรกันเนี่ย ไม่จริงนะ หน้าพี่กิฟลอยมาเลย <laughs> คุณพยายามปฏิเสธตัวเอง แต่ใจกลับยิ่งเต้นแรง นี่ไม่ใช่ความรู้สึกแบบปกติที่คุณมองผู้หญิงคนอื่นเลยสักนิด บางทีคุณอาจจะชอบเธอจริงๆเข้าแล้ว เน่ ชอบพี่กิฟต์ โอเคค่ะ อนาตะฉันชอบเธอจริงๆเหรอเนี่ย ฉัน คุณพึมพำกับตัวเองอีกสักพัก แล้วจู่ๆคุณก็เผลอยิ้มออกมา สายตาคุณหันไปมองโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่บนโต๊ะ ฮันแน่ อ่ะเราช้าอีกแล้ว เอื้อ โอเคค่ะ มาอีกแล้วนะคะ ก็ อานาตะ ฉันมีเบอร์โทรศัพท์ของทีมงานในชมรมนี่ โห คุณเลื่อนนิ้วไปบนหน้าจอและสายตาก็สะดุดลงลงตรงชื่อของกิฟจู่ๆใบหน้าของคุณก็แดงระเรื่ออีกรอบ <laughs> เอาไงดี เอาไงดี คุณติดต่อเธอได้ คุณจะตัดสินใจโทรศัพท์หาเธอตอนนี้เลยดีไหมอ้า โอ้ยพอรู้ตัวชอบเขาก็แบบรีบจีบเลยนะคะ อ่า โทรไปเลย ตรูด ตรูด คุณตัดสินใจโทรศัพท์ไปหากิฟ คุณฟังเสียงรอสายด้วยใจที่เต้นรัว ระหว่างที่รอให้อีกฝ่ายรับ คุณก็คิดตลอดเวลาว่า ควรจะวางหรือควรจะถือสายรอต่อไป เอ้า โทรไปแล้วก็ถือสายไว้สิ ไม่วาง ตรูด ตรูด เป็นผู้ชายตั้งใจกล้าค่ะ อ่ะ <laughs> เราคนเล่นผู้หญิงนะ แต่อนาตาที่เป็นผู้ชาย คุณไม่วางสายโทรศัพท์ ขณะที่คิดอยู่นั้น อีกฝ่ายก็รับสาย กำลังโหลดฉากนะคะ โอ้โห my god โอเคมาแล้วนะคะ ก็ โอ้ <laughs> พี่กิฟมันเหมือนเหมือนเขาเข้ามาในห้องแล้วแต่ไม่ใช่ สวัสดีค่ะ กิฟกำลังพูดค่ะ นั่นใครคะ เอออ่า <laughs> พี่กิฟงง โอเค ค่ะ ค่ะ คือว่า คุณคือใครคะ ฮัลโหล พูดอะไรไม่ถูก อนาตาเองครับ <laughs> อนาตาเองครับ อ้าว โอ้ my god โหลดฉากอีกแล้ว อือหือ โหลดนานไหมเนี่ย อ้าว อนาตาเองเหรอคะ กิฟนึกว่ามีคนโทรผิดเบอร์ค่ะ อ๋อ ค่ะ ไม่ได้โทรผิด คือ คือผม เออ คุยอะไรดีล่ะ คุณยังไม่รู้เลยว่าจะคุยอะไรกับเธอ แต่ที่แน่ๆคือ เสียงหัวเราะของเธอทำให้คุณเผลอยิ้มออกมาซะแล้ว คือว่า ว่าไงคะ อืม กล้าๆหน่อยอนาตะอ๋อใช่ กิอ๋อใช่ กิฟบอกว่าจะช่วยสอนผมแคสเกมใช่ไหม เอาเป็นวันไหนดี ผมว่างทุกวัน <laughs> จันทร์ถึงศุกร์นะไม่เรียนเหรอ คุณกล่าวด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น อืม คิดว่าเป็นอาทิตย์หน้าวันจันทร์ดีไหมคะ กิฟว่างช่วงนั้นพอดี ได้สิครับ กิฟว่างเมื่อไหร่ผมก็ว่างเสมอเลยล่ะ หืม <laughs> อะไร อนาตะหยอด อะ เออ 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 คือผมคิดว่ากิฟคงไม่ว่าอะไรนะ ที่ผมขอให้กิฟสอนแคสเกมแบบตัวต่อตัว ไม่หรอกค่ะ ยินดีซะอีก ว่าแต่ว่า อนาตะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ น้ำเสียงฟังดูเหมือนไม่ค่อยสบายเลยนะ นั่นเขาสงสัยแล้ว เออ ก็สบายดีนะครับ คุณเก็บอาการตื่นเต้นไม่ได้อีกต่อไป ยังไงก็รักษาตัวด้วยนะคะ เวลาพากย์เกมต้องใช้เสียงนะ หากอนาตะล้มป่วยก็พากย์ไม่ได้นะคะ นี่พี่กิฟต์ สุดยอด ครับ ผมจะดูแลตัวเองให้ดีเลย กิฟก็เหมือนกันนะครับ เป็นประธานชมรมด้วย งานคงหนักกว่าผมหลายร้อยเท่า อย่าหักโหมเกินไปนะครับ ค่ะ ที่จริงไม่ค่อยมีใครพูดกับกิฟแบบนี้สักเท่าไหร่นะคะ หลายคนมักมองว่ากิฟแข็งแกร่งเสมอเลย แต่บางครั้งก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกัน ผมรู้ว่ากิฟต้องเหนื่อยแค่ไหน ยังไงก็รักษาตัวด้วยเช่นกันนะครับ <laughs> เป็นห่วงกิฟหรือคะ หัวเราะ พี่กิฟหัวเราะ อ้าว เป็นห่วงสิครับ <laughs> โคตรหยอดคำหวานเลยอ่ะ อ่า พี่กิฟเขินน่ะ น่ารัก อ่า พี่กิฟเขินนะคะ โอ้ โอเคค่ะ คือ คือ คือแบบว่ากิฟเป็นคนเก่ง ผมก็อยากเอาใจช่วยคนเก่งเหมือนกันนะครับ อ่า ขอบคุณมากๆค่ะ อนาตะ โอเค แล้วเจอกันที่ชมรมนะครับ <laughs> คุณวางสายด้วยสีหน้าชื่นมื่น รู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้คุยกับกิฟเป็นอย่างยิ่ง คืนนี้คุณรู้สึกมีความสุขตลอดทั้งคืนเลย เย้ ที่คุยกับพี่กิฟนะคะ <laughs> พี่กิฟเขินน่ารักมากเลย หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป คุณใช้เวลาร่วมกับทิวมากขึ้น อ้าว <laughs> แล้วทิวมันมาเกี่ยวอะไรกับเราด้วยวะ ทำไมอ่ะ เขาชวนคุณไปเตะบอลด้วยกันตอนเย็นทุกวันจันทร์และพุธ แม้ว่าคุณไม่ได้อยู่ชมรมฟุตบอลร่วมกับเขา อ่า <laughs> มีอะไรกันหรือเปล่า อนาตากับทิวเนี่ย เดี๋ยวเหอะ <laughs> บางครั้งคุณก็ใช้เวลาช่วงเย็นในชมรมนักแคท ทำให้คุณยิ่งสนิทกับสามสาว โดยเฉพาะกิฟ อาฮ่า เอ้เฮ้เฮ้ เพลงค่ะ เออหือ แต่โหลดนานนะแม่ขอร้อง <laughs> ฉากที่แล้วโหลดนานมาเลยนะคะ ก็ตอนนี้มันจะนานอีกเปล่าเนี่ย โอเคค่ะ ก็มาต่อกันเลยนะคะ ก็คุณตื่นตั้งแต่ตอนเช้า รีบอาบน้ำแต่งตัวและเดินทางไปโรงเรียน ทันทีที่เดินทางมาถึงโรงเรียน ทิวซึ่งเล่นฟุตบอลอยู่ในสนามก็ส่งเสียงทักทายทันที อันแน่ เฮ้ยอะเฮ้ย อนาตะ วันนี้นายตื่นเช้าแฮะ มาเตะบอลให้เหงื่อออกสักหน่อยสนไหม <laughs> เตะบอล ชวนเตะบอล เดี๋ยวนะ โอเค ไม่ดีกว่า ไม่เอา จะไปจีบสาว อ้าว คุณบอกปฏิเสธและรีบเข้าเรียนห้องเรียนทันที คุณกลับเข้ามาในห้องเรียน ตัวเองคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเช้า อ่าฮะ วันนี้เราจะมาเรียนประวัติเรื่องเซลล์กันหน่อยนะ เซลล์เป็นหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กที่สุด โอเคค่ะ เข้าวิชาเคมี <laughs> เออ เซลล์พืชและ เอ้ย สุชีวะเคมี <laughs> ช่างแม่ง เซลล์พืชและเซลล์สัตว์มีองค์ประกอบบางอย่างไม่เหมือนกัน โอ้โห <laughs> มากันอย่างนี้เลย แม้แต่ในเกมยังต้องมีเลยนะคะ โห สุดยอด พี่แป๊กกี้ เอาล่ะ ฉันขอถามหน่อยละกันว่า องค์ประกอบใดบ้างที่มีในเซลล์พืชแต่ไม่มีในเซลล์สัตว์ โอ้โห จะวัดสมองประลองปัญญากันใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว ใครตอบได้บ้าง ขวัญดีๆ เธอตอบได้หรือเปล่า โอ้ พี่ขวัญเอาไปเลยค่ะ <laughs> ขวัญรีบยืนขึ้นขณะคิดหาคำตอบ อืม หญิงสาวใช้เวลาคิดนานกว่าปกติ บางทีเธออาจจะลืมไป คุณควรช่วยเธอนะ <laughs> เอ้า เราก็อาจจะลืมเหมือนกัน ว่าไงล่ะ อนาตะ เธอรู้คำตอบไหม อาจารย์ โอ้โห หนูก็ลืมไปหมดแล้วอ่ะ เออ อา อืม ไซโดพลาซึม เอิม เดี๋ยวนะ นิวเคลียส อันนี้ก็ ถูกต้องนั่นไง โอเค แสดงว่าเรายังไม่ลืม ถูกต้องเก่งมาก อนาตะ โอเคค่ะ ยัดความรู้ออกมา ทุกคนในห้องปรบมือให้กับคุณ อนาตะเก่งจังเลย เราเพิ่งอ่านเรื่องนี้ก่อนเข้าเรียนแท้ๆ แต่ก็ลืมสนิทเลยนะเนี่ย ขอบคุณมากนะจ๊ะ เย้ ขวัญชื่นชมคุณ โอเคค่ะ โอ้ คราวนี้ไม่โหลดนานแล้วนะ เพราะว่าเรารอเน็ตดีก่อนจะมาแคสนะคะ กิ้งกอง กิ้งกอง ในเวลาเที่ยงตรง ทุกคนก็ทยอยกันเดินไปยังโรงอาหาร ค่ะ เฮ้ย อนาตะ วันนี้ฉันไปกินข้าวเที่ยงกับนายไม่ได้ พอดีหัวหน้าทีมเรียกไปประชุมที่ห้องชมรมฟุตบอลเนี่ย เออ ไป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  <laughs> ฉันอยู่กับนายจนจะเป็นเกย์อยู่แล้ว ไปไป ไม่เป็นไร เอาไว้เจอกันนะ โอเค ฉันไปละ คุณมองเพื่อนเดินจากไปแล้ว จากนั้นก็รีบลงไปรับประทานอาหาร คุณใช้เวลาในโรงอาหารเพียงครู่เดียวเท่านั้น ยังเหลือเวลาอีกมากก่อนจะเข้าเรียนคาบบ่าย คุณจึงเดินไปที่ลานกว้างใต้ต้นไม้ อืม ในตอนนั้นเอง คุณก็เห็นขวัญนั่งอยู่เพียงลำพังบนม้านั่ง ฝั่งขวามือติดอาคาร เอ๊ะ กิฟก็อยู่ กิฟก็นั่งอยู่ด้วย คุณหันไปมองทางฝั่งซ้ายมือ ก็พบว่ากิฟอยู่ตรงนั้น อ๋อ ก็เราจีบพี่กิฟอยู่อ่ะ ก็ต้องเดี๋ยวลองเดินไปหากิฟก่อนนะคะ สวัสดีครับกิฟ ผมรบกวนหรือเปล่าเนี่ย หัวเราะ ไม่หรอกค่ะ กิฟก็เพิ่งมานั่งตรงนี้ไม่กี่นาทีเอง ทานข้าวเที่ยงแล้วสินะครับ ยังหรอกค่ะ เพิ่งเรียนเสร็จน่ะ และตอนนี้กำลังอ่านอะไรอยู่หรือครับเนี่ย นิตยสารเกม กำลังดูเกมที่กำลังมาใหม่นะคะ ทุกๆเดือนกิฟต้องส่งรายชื่อเกมใหม่ๆที่จะนำมาเก็บไว้ในชมรม และให้แป๊กกี้เป็นคนจัดการเรื่องนี้ ตอนนี้ก็ปลายเดือนแล้ว แต่กิฟก็ยังหาเกมสนุกไม่ได้เลยค่ะ โอ้ ให้ผมช่วยไหม ต้องแสดงความเป็นสุภาพบุรุษให้ผมช่วยไหม ก็ดีนะ อาราตะคิดว่าเกมแนวไหนเล่นสนุกบ้างคะ อ๋อ <laughs> ฆ่าฟันเลือดสาด แค่ชั่วเกมเล่นง่ายๆสบายๆ เกมไขปริศนา เกมจีบสาว อือหือ โอ้ my god เอาอะไรดีล่ะ คลิปหนูขอโทษ เอือนั่นสินะคะ เป็นเกมที่คนส่วนใหญ่ชอบเล่นกัน หญิงสาวกลาดสายตาอ่านรายชื่อเกมในนิตยสาร เกมแนวจีบผู้หญิงก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืม กิฟเคยเล่นเกมจีบหญิงหรือเปล่าครับ เคยค่ะ แต่ไม่ใช่แนวสักเท่าไหร่ คงต้องให้อนาตาเล่น อาจจะรู้สึกสนุกกว่าก็ได้นะคะ <laughs> ฮ่านั่นสินะครับ ผมเล่นเกมจีบหนุ่ม <laughs> ไม่ใช่ ไม่ไม่อนาตาเราไม่ใช่อย่างนั้น ว่าแต่อนาตาเคยจีบใครบ้างหรือเปล่า ของจริงกับในเกมใช้เทคนิคเดียวกันหรือเปล่าคะ กำลังจีบพี่กิฟไงคะ เอิมอ้าว ให้ตอบอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ให้ตอบอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหเคียวนี่งงมาเลยนะคะ ไม่เคยจีบใคร เอิม คือเราอยากจะแบบ อืมกำลังจีบกิฟไง เขาจะหาว่าเราหน้าหม้อไปไหม เออ พี่กิฟสตันค่ะ ถ้าหากจีบจริงๆจะกดไหม อ้าว <laughs> อย่าดิ ถามอย่างนี้มันอันตรายเนี่ย เอิม หญิงสาวหน้าแดงเหมือนมะเขือเทศสุก เธอจะหลดสายตากลมโตมองคุณด้วยความเขินอาย อ้าว แสดงว่ายังไหวใช่ไหม หรือไง แต่หัวใจไม่เพิ่มขึ้นเลยอ่ะ <laughs> จะไหวไหมเนี่ย ขอโทษนะครับ ผมไม่ควรถามแบบนั้นเลย กิฟไม่พูดกับผมเลยเนี่ย คือไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะ แค่ไม่เคยมีใครถามกิฟตรงๆแบบนี้มาก่อนนะ หน้าแดงน่ารัก คุณเกาแก้มรู้สึกอายเหมือนกัน ทั้งคุณและกิฟต่างนิ่งเงียบครู่ใหญ่ ก่อนจะตัดสินใจเปลี่ยนบทสนทนาโดยการหันมาช่วยเลือกเกมอีกครั้ง จนกระทั่งเสียงออดเตือนให้กลับเข้าไปในเรียน เข้ากับ กลับเข้าไปเรียนในช่วงบ่าย โอเค กิ้งกอง กิ้งกอง เมื่อถึงเวลาหลังเลิกเรียน ทุกคนก็รีบกลับบ้านทันที แต่คุณมีนัดกับกิฟเพื่อให้เธอช่วยสอนแคสเกมแบบตัวต่อตัวในวันนี้ คุณจึงเดินไปรอกิฟที่ชมรม ฮ่า แน่ อานาตะ วันนี้มาเร็วจังเลยนะคะ อ่า มารอกิฟนี่เหรอครับ หัวเราะ <laughs> โอเคค่ะ งั้นมาเรียนเทคนิคการแคสเกมสไตล์ Gibpuri กันหน่อยนะคะ เย้ จะได้เรียนกับพี่กิฟนะคะ หญิงสาวอธิบายวิธีการพากย์เกมของเธอให้อานาตะฟัง ทุกครั้งที่เธอแสดงตัวอย่าง อะไร เอ้ย เดี๋ยวนะคะ ทุกครั้งที่เธอแสดงตัวอย่างและกรอกเสียงหวานๆใส่ไมค์ คุณก็มองเธอจนแทบใจละลาย เธอเป็นคนมีเสน่ห์มากทีเดียว ฮ่า ได้เห็นแบบใกล้ๆนะคะ ได้เห็นพี่กิฟแคสเกม สิ่งที่กิฟบอกมันเป็นสไตล์ของกิฟ เอ้ย อืม ตบปากตัวเองหน่อย เจ๊กเสียงพี่กิฟ <laughs> สิ่งที่กิฟบอกมันก็เป็นสไตล์ของกิฟ เพราะฉะนั้นอนาตะต้องลองหาแนวทางของอนาตะให้เจอ และก็มุ่งเทคนิคการพากย์ไปในแนวนั้น อ๋อ ฟังดูไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่เลยนะ <laughs> เรื่องนี้ต้องใช้เวลาค่ะ ไม่นานอนาตะก็คงเก่งกว่ากิฟแน่ๆ คงไม่ขนาดนั้นกันมั้งครับ จะว่าไปอนาตะอยากลองพากย์เกมกับกิฟไหมคะ อ้า ได้แคสกับกิฟ วันนี้กิฟจะจัดรายการใน Talk Talk เราสองคนมาเป็นดีเจให้เพื่อนๆ ในโลกโซเชียลมาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันดีกว่า สนใจไหมคะ สอน <laughs> รู้สึกอาราตะนี่เป็นคนตรงๆ ดีจัง ถ้าอย่างนั้นก็มาเริ่มกันเลยเนาะ คุณกับกิฟเปิดเว็บแคมและจัดรายการผ่าน Garena ค่ะ ก็เป็น Garena ทุกคนน่าจะรู้จักดีกันดีนะคะ แคตเตอร์ การพากย์สดร่วมกันระหว่างคุณกับกิฟเป็นไปด้วยดี หลายคนชอบคุณมาก และหลายคนก็คิดว่าคุณกับกิฟเป็นคู่รักกันจริงๆ มีคนคอมเมนต์เชียร์ให้คุณบอกรักกิฟตอนที่กำลังจัดรายการ <laughs> อะไรเนี่ย สารภาพรักเอาใจไม่เอาดีกว่าเขิน สารภาพรักเอาใจเหรอ มัน คือถ้า ตัดคำว่าเอาใจได้ไหมอ่ะ เรารักเขาก็สารภาพรัก ตรงๆ ไม่ใช่เอาใจแฟนๆ ไม่เอาดีกว่าเขิน เออ เสียวค่ะ เคียวนี่คิดนานเลยนะเนี่ยไม่ ไม่เอาใจแฟนๆ อ้าวลดเลย หัวใจ คุณตัดสินใจปฏิเสธแฟนๆ ยิ่งทำให้ทุกคนอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณกับกิฟมากขึ้น อย่างไรก็ตาม การจัดรายการครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก โอ้ย เราจะหาโอกาสกู้หัวใจคืนมา <laughs> เมื่อโรงเรียนปิด คุณกับกิฟก็เดินกลับมาทานอาหารเย็นด้วยกัน อานาตะพักอยู่แถวนี้สินะคะ อยู่ใกล้โรงเรียนมากเลยเนาะ โห เสียดายมากเลยเมื่อกี้ น่าจะตอบ โอ้โห ครับ ผมกับขวัญและปักกี้อยู่ใกล้กัน บางครั้งก็เดินไปโรงเรียนด้วยกัน ไปโรงเรียนด้วยเหรอคะ เออทำไมพี่กิ๊ฟ หน้าอย่างนั้นน่ะ เมื่อได้ยินแบบนั้น สีหน้าของหญิงสาวก็ได้ดูเศร้าอย่างน่าประหลาดใจ หืม เป็นอะไรไปเหรอกิฟ เปล่าค่ะ ไม่มีอะไรหรอก อนาตะกับขวัญและปักกี้คงสนิทกันมากสินะคะ <laughs> เอาไงดี โอ้โหมันคือเคียวไม่ได้ save เลยนะคะ คือเล่นมาเนี่ยคือไม่ได้ save เลยกะจะว่าแบบรวดเดียวจบเลย คือหวัง happy end มาก แต่คือไม่ save เลยคืออะไร <laughs> โอ้โห เคียวคือไม่ save เลยนะคะ ก็ตั้งแต่ที่อานาตะ save ไว้แค่ตรงที่รู้ที่เขาให้เลือกอะค่ะ ว่าจะเลือกชอบใครอะ เอาไงดีผมสนิทกับกิฟมากกว่านะ ก็พอสมควรครับ เราเป็นแค่เพื่อนกัน อืม พี่กิฟให้หัวใจดูด้วยอ้า ได้แล้วหัวใจ ถึงแม้ว่าผมจะอยู่ใกล้แป๊กกี้กับขวัญ แต่พวกเราก็ไม่ได้ใช้ใช้เวลาร่วมกันแบบนี้นะครับ อืม เข้าใจแล้วค่ะ หญิงสาวเผยยิ้มบางๆอย่างผ่อนคลาย คุณและกิฟรับประทานอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เดินออกมาจากร้าน ทั้งสองยืนรอให้คุณแม่ของกิฟมารับ จากนั้นแล้วคุณก็เดินกลับไปที่หอของตัวเอง ไม่นานนัก วันวาเลนไทน์ก็มาถึง ทุกๆปีคุณไม่เคยให้ดอกไม้กับใคร และไม่เคยมีใครให้ดอกไม้กับคุณ <laughs> รู้สึกจะควรจะสงสารหรือไงดี แต่คุณตัดสินใจที่จะทำให้วันวาเลนไทน์ปีนี้เป็นปีที่พิเศษกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา ซื้อดอกกุหลาบเอาไว้ให้กิฟ ซื้อลูกอมเขียนข้อความแทนความรักให้กิฟ ซื้อเกมให้กิฟ อ้าว Oh my god ถ้าเกิดเขาเป็นหญิงสาวธรรมดาก็จะกะจะซื้อดอกกุหลาบนะคะ แต่ว่าเขาเป็น caster อะ ก็ ซื้อเกมมันก็น่าจะโอเค แต่ว่าเอาไงดีอะ ก็ไม่รู้สเปคพี่กิฟเขาชอบผู้ชายแบบไหนล่ะ <laughs> โอเคค่ะ ซื้อเกม My god อันนี้เหมือนเข้าทางเราอะ ถ้ามีคนซื้อเกมให้นี่ดีใจตาย อ้าว นั่นไงโดนเลย ในช่วงเช้าคุณเรียนตามปกติ ฮัลโหล วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ นายเตรียมของให้ใครหรือเปล่า แน่ๆ ฉันรู้นะ ก็มีแต่คน เอ้ย ก็มีแค่คนเดียวนั่นแหละ ขอให้ประสบความสำเร็จนะ น้อยทิวมันก็ดีเหมือนกันนะ อืม ขอบคุณนะ เออ เลิกจ้องตากันได้แล้ว เดี๋ยวเป็นเกย์ คุณทั้งสองคนรีบเข้าชั้นเรียนทันที ในวันนี้คุณไม่มีสมาธิเรียนสักเท่าไหร่ เพราะจิตใจของคุณจดจ่อไปที่เรื่องของขวัญวันวาเลนไทน์ เย้ ตกเย็นคุณก็เดินมาที่ชมรมนักแคท สายตาก็สำรวจมองรอบห้องหากิฟแต่ก็ไม่พบ ทว่าในตอนนั้นเองคุณก็ได้ยินเสียงกระแอมจากด้านหลัง อาตาคุง ทำไมมายืนอยู่หน้าห้องชมรมล่ะคะ ไม่อยากเข้าไปใน ไม่อยากเข้าไปข้างในเหรอ อะ เออ เธอ เธอ ผมนึกว่ากิฟอยู่ในห้อง อืม อานาตะ รอกิฟอยู่เหรอ คุณกระอักกระอ่วนใจอยู่ครู่หนึ่ง เหมือนเสียงดนตรีที่แบบ แบบยินแบบเข้ากับบรรยากาศมากเลยค่ะ แบบโอ้โรแมนติก อืม ใช่ ผมมาหากิฟเองล่ะ ที่กิฟสงสัย เอ้ย อานาตะนี่วะ คุณสูดหายใจลึกๆ สุดท้ายแล้วจึงตัดสินใจ อ่ะ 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 มีให้เลือกอีกเหรอ <laughs> ผมอยากมอบของขวัญวาเลนไทน์ให้กับกิฟ ผมอยากมอบของขวัญ มอบของวันวาเลนไทน์ให้ขวัญ อุ้ย ก็ต้องให้กิฟสิ <laughs> โอ้ขนาดนี้ก็ต้องให้กิฟสิคะ อืม รับไปเถอะครับ คุณยื่นของขวัญให้กับกิฟเธอจึงรับไว้ อืม ขอบคุณมากนะคะ คุณยืนเงียบไปอีกครู่ใหญ่ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อหลังจากนี้ ทั้งสองยืนเขินอยู่หน้าห้องชมรม จนบรรดาเด็กๆที่ผ่านไปมาอดแซวไม่ได้ <laughs> ฮ่าเด็กแซว ของชิ้นนี้มีความหมายพิเศษหรือเปล่าคะ กิฟก็น่าจะรู้ <laughs> อานาตะต้องบอกกิฟสิคะ เอ้ย อือฮะ กิฟไม่รู้ สีหน้าของอีกฝ่ายแสดงให้เห็นว่าเธออยากฟังคำตอบของคุณ ไม่รู้ทำไมแต่คนเล่นนี่คือตื่นเต้นแทนอานาตะเลยนะคะเนี่ย คุณจึงตัดสินใจตอบเธอตามตรงว่า ผมชอบกินนะ <laughs> ผมชอบกินนะ ก็ต้องอยู่แล้วสิคะ อ๋อ กิฟคะ ผมชอบกิฟมาก ชอบมานานแล้วด้วย ผมอาจไม่เคยกล้าพูดคำนี้ออกมา แต่ตอนนี้ผมมั่นใจ แล้วว่าผมคิดอย่างไรกับกิฟ กิฟครับ หากไม่รังเกียจ เราลองมาคบดูไหม หญิงสาวนิ่งไปครู่หนึ่ง สักพักก็เผยยิ้มมาอย่างยินดี อืม ลองดูสิ อีกฝ่ายพยักหน้ารับ ทำให้คุณเผยยิ้มดีใจสุดๆ คุณค่อยๆโอบอีกฝ่ายและโน้มตัวจูบอย่างแผ่วเบาอ้าว เขิน หูรูปสวยมากเลยค่ะ อุ้ยสุดยอดอ่ะ ในที่สุด จากนี้ไปเราจะเป็นแฟนกันนะกิฟ อืม กิฟชอบอนันตะมากนะ รักเลยล่ะ ในที่สุด คุณก็ได้เริ่มต้นคบกับกิฟ เย้ ยินดีด้วยนะอนันตะคุง <laughs> คุณจะได้รับไฟล์ภาพ ซี จี ในเกมและ character design ในเกมนี้ อุ้ย แสดงว่าได้ happy end นะสิ แต่ก่อนจะจบเกม ขอปิดท้ายด้วยคลิปสุดพิเศษ speed painting อนาตะสองนาที อ๋อ ค่ะ ได้รับลิงก์ของขวัญสำหรับเกมนี้ไปเลยนะจ๊ะ เย้ <laughs> เอาล่ะ มาดูกันเลย Happy Ending Gibpuri ยินดีด้วยคุณพิชิตใจสาวได้สำเร็จ ขอให้มีความสุขมากๆในคู่ของคุณนะจ๊ะ สำหรับไฟล์ภาพ ซี จี Gibpuri สามารถรับได้โดยการพิมพ์ลิงก์ข้างล่างค่ะ หากสนใจจีบสาวคนอื่นๆในเกมลองพยายามดูนะคะ คุณสามารถติดตามเกมอื่นๆได้ทางแฟน Fanpage แป๊กกี้เดวี่นะคะ หรือว่าแป๊กกี้เดวี่ Channel หากยังไม่ลองเล่น วี เอ็น Don Guard The Origin อ่า Origin อ่าฮะ ลองดูแล้วจะติดใจค่ะ ขอบคุณสำหรับการเล่นเกมในครั้งนี้แป๊กกี้เดวี่โอ้ ดีใจมากเลยค่ะ ก็ Visual Novel นี่ นานๆทีเคียวจะได้ happy end กับชาวบ้านเขาบ้าง โอเคค่ะ ก็โอ้โหดีใจมากเลยอ่ะ ไม่ได้ดีเนี่ยที่ได้ happy end ว่ะเพราะเคียวมันก็ไม่ได้ save เลยนะคะ ก็ดีใจมากเลยได้ happy end นะคะ จีบสำเร็จแล้วนะสำหรับพี่กิฟต์ค่ะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์แล้วก็ Subscribe ได้นะคะ ก็จีบสำเร็จแล้วนะพี่กิฟต์อ่ะ ต่อไปจะเป็นพี่ขวัญนะคะ ก็จะมาดูกันว่าเราจะจีบพี่ขวัญสำเร็จหรือไม่ แต่เคียวตั้งความหวังไว้เลยนะว่าจะต้องจีบให้ได้ทั้งสามคนเลย <laughs> โอเคค่ะ ก็บ๊ายบาย